อยู่กับธรรมะไม่ใช่แปลว่าหนีโลก ความหมายแท้จริงของการอยู่กับธรรมะ ธรรมะคือหลักปฏิบัติและความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของชีวิต หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการอยู่กับธรรมะคือการหลีกหนีโลก ไม่อยากเผชิญหน้ากับปัญหาหรือสถานการณ์ที่ไม่สบายใจ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ผิด ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีจากความจริง แต่สอนให้เข้าใจความจริงเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง ธรรมะเป็นทางออกที่ช่วยให้ใจสงบท่ามกลางความวุ่นวายของโลก พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในคำสอนที่ชื่อว่า อุปาทิสมัตกรรมปริปุณณมมาพินทุโสภิกขเว มรรคที่สมบูรณ์นั้นคือทางที่ทำให้หลุดพ้นจากความยึดติดในโลก ไม่ใช่การหนีจากโลก แต่เป็นการเข้าใจและปล่อยวางความยึดติดความเห็นแก่ตัว และความอยากได้อยากมีที่ทำให้เกิดทุกข์ ธรรมะช่วยให้ใจไม่ถูกความสุขหรือความทุกข์ชั่วคราวครอบงำ เพราะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความไม่เที่ยงนี้คือธรรมชาติแท้จริงของสิ่งทั้งปวง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ จิตใจจะไม่หวั่นไหวไปตามกระแสอารมณ์และเหตุการณ์ภายนอก แต่กลับมีความสงบมั่นคง เดินไปข้างหน้าด้วยสติปัญญาและความเมตตา โลกไม่ใช่ศัตรูที่ต้องหนี แต่เป็นครูผู้สอนบทเรียนให้เรียนรู้และเจริญเติบโตในทางธรรม อยู่กับธรรมะอย่างไรให้ไม่หลุดจากโลก ธรรมะไม่ใช่ทางหนีจากโลก แต่เป็นทางแห่งความจริงที่ต้องเดินท่ามกลางโลก จึงต้องเข้าใจและรู้จักทำหน้าที่ของตนอย่างมีสติ ในชีวิตจริงทุกคนต้องเผชิญกับความรับผิดชอบ การงานครอบครัว สังคม การอยู่กับธรรมะคือการทำสิ่งเหล่านั้นด้วยใจที่ไม่ยึดติด ไม่ถูกความโลภโกรธหลงครอบงำ พระพุทธเจ้าทรงสอนถึงทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งเป็นหนทางที่พ้นจากความสุดโต่งทั้งสองด้าน ทรงตรัสไว้ในภิกษุวรรคว่า ยะถาปันจะมหานิพพานังมัคคัง ดุจดังมันคาสู่พระนิพพาน เส้นทางสายกลางที่ไม่เกาะติดกับความสุขหรือความทุกข์มากเกินไป การฝึกสมาธิเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสมาธิช่วยให้ใจมั่นคง เมื่อใจมั่นคงความทุกข์ก็ไม่สามารถทำร้ายได้ เหมือนภูเขาที่มั่นคงไม่ไหวหวั่นกับพายุ การอยู่กับธรรมะในโลกนี้ คือการยอมรับความจริงทุกอย่างอย่างใจเย็น ไม่ดิ้นรนหนีสิ่งที่ไม่ชอบหรือยึดติดกับสิ่งที่ชอบเกินไป แต่เป็นการดำเนินชีวิตด้วยความรู้เท่าทันและความเมตตา ชีวิตที่อยู่กับธรรมะในโลก หลายคนที่อยู่ในโลกใบนี้แต่ใช้ธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต เช่นพระอริยสงฆ์หลายรูปที่แม้จะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก แต่มีใจที่สงบไม่หวั่นไหว ใช้เมตตาและปัญญาเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมตตามหานิธิ เมตตาเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีเมตตาอยู่ในใจจะไม่หลีกหนีโลก แต่จะอยู่ร่วมกับทุกสรรพสิ่งอย่างเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ ไม่โกรธไม่อาฆาตพยาบาท และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นในทุกสถานการณ์ ชีวิตธรรมดาที่มีธรรมะ จึงไม่ใช่ชีวิตที่หนีปัญหา แต่เป็นชีวิตที่กล้าหาญมีความอดทน และดำเนินไปด้วยความสุขสงบแม้เผชิญกับความยากลำบาก ธรรมะคือแสงสว่างนำทางใจ ไม่ใช่ที่หลบภัยจากโลก แต่เป็นเกราะป้องกันใจที่มั่นคง ให้ก้าวผ่านทุกสถานการณ์ในชีวิตได้อย่างมั่นใจ จงอยู่กับธรรมะอย่างเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่อรู้ทันโลกและรู้จักก้าวเดินอย่างมั่นคง ธรรมะช่วยให้ใจไม่หวั่นไหวกับโลกภายนอก ชีวิตในโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่รักอาจสูญหายสิ่งที่เกลียดอาจกลับมาอีก โลกเป็นสถานที่ซึ่งไม่มั่นคง และความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้จิตใจมนุษย์พลัดพรากจากความสงบ ธรรมะจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่แข็งแรง ช่วยให้ใจไม่หวั่นไหวไปตามเหตุการณ์ภายนอก ทำให้เห็นทุกสิ่งอย่างเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอนัตตลักขณะ อิโนสังทุกขังอนัตตา ทุกนี้ไม่ใช่ตัวตน ความทุกข์เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง จึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์นั้น ธรรมะสอนให้รู้จักปล่อยวางไม่ให้ใจผูกพันกับสิ่งที่ไม่เที่ยง เมื่อใจเข้าใจธรรมะในข้อนี้ จะรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงคือเรื่องธรรมดา ใจจึงไม่หวั่นไหวเมื่อเจออุปสรรคหรือความทุกข์ แต่สามารถอยู่ได้อย่างสงบและมั่นคง การฝึกสติและสมาธิอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ใจรับรู้และไม่เกาะติดกับความรู้สึกชั่วคราวนั้น เปรียบเสมือนการฝึกฝนให้ใจแข็งแรงเหมือนต้นไม้ที่มีรากลึกในดิน ไม่ถูกพายุพัดล้มง่ายๆ จงใช้ธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางใจ ไม่ใช่เพื่อหลบหนีจากโลกที่เปลี่ยนแปลง แต่เพื่ออยู่กับโลกด้วยใจที่เข้มแข็ง และเข้าใจในความจริงของชีวิตอย่างแท้จริง ธรรมะอยู่ในชีวิตไม่ใช่อยู่ในถ้ำ หลายคนเข้าใจว่าถ้าจะปฏิบัติธรรมให้ได้ผลต้องออกจากบ้าน ต้องเข้าวัดต้องอยู่บนเขาต้องนั่งหลับตาเงียบๆเท่านั้น แต่นั่นเป็นเพียงวิธีหนึ่งของการฝึกธรรมไม่ใช่ทั้งหมดของธรรมะ ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในป่าอยู่ในถ้ำหรือในบทสวด ธรรมะอยู่ในใจอยู่ในชีวิตประจำวัน ธรรมะอยู่ในทุกลมหายใจอยู่ในทุกการกระทำ อยู่ในคำพูดคำคิดและการตอบสนองต่อสิ่งที่มากระทบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำความดีให้ถึงพร้อมการทำจิตให้ผ่องใสนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมะจึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัดหรือในพิธีกรรม แต่คือการไม่ทำชั่วคือการคิดดีพูดดีทำดี คือการไม่ปล่อยใจให้ไหลไปตามความโลภความโกรธความหลง คือการกลับมารู้ทันใจตัวเองว่าในแต่ละวันใจกำลังไหลไปทางใด เมื่อนำธรรมะมาไว้ในชีวิตจริง การเป็นพ่อแม่ก็จะมีเมตตา การเป็นลูกก็จะมีความกตัญญู การเป็นสามีก็จะไม่เอาเปรียบภรรยา การเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีจริยธรรม ธรรมะจึงไม่ใช่สิ่งลี้ลับ แต่คือการอยู่กับโลกโดยไม่ทุกข์ไปกับโลก คือการอยู่กับทุกหน้าที่ด้วยสติด้วยปัญญา ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ตรงใจที่รู้ทัน แค่มีสติขณะเดินขณะพูดขณะคิดขณะฟัง นั่นคือการปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ต้องหนีไปไหน เพียงหันกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง อยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลก การอยู่กับธรรมะในโลกนี้ คือการดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางโลกอย่างมีสติ อยู่กับสิ่งต่างๆโดยไม่ถูกกลืนกินด้วยความโลภ อยู่กับความสำเร็จโดยไม่หลง อยู่กับความล้มเหลวโดยไม่จม พระพุทธเจ้าทรงสอนถึงสภาวะเช่นนี้ ด้วยถ้อยคำที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งยิ่ง โลกวิตู ผู้รู้แจ้งโลก การรู้แจ้งโลกในทางธรรม ไม่ได้หมายถึงการเรียนรู้ข่าวสารหรือเทคโนโลยี แต่คือการเห็นตามความเป็นจริงว่า โลกนี้มีเกิดมีดับ มีภพมีพราก มีสุขมีทุกข์ และไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะไม่ยึดติดในสิ่งใด ไม่ว่าทรัพย์สินความรักหรือแม้แต่ตัวตนของตนเอง จะดำเนินชีวิตโดยไม่ตกเป็นทาสของสิ่งใด การอยู่ในโลก จึงไม่จำเป็นต้องเป็นของโลก เหมือนบัวที่งอกกลางตอมอ แต่ไม่ถูกตอมอทำให้ขุ่นมัว จิตที่ฝึกดีแล้วด้วยธรรมะ จะไม่ถูกโลกลากจูงไปตามอำนาจของอารมณ์ จะสามารถวางใจในความเปลี่ยนแปลง จะไม่แสวงหาเกินความจำเป็น ไม่สะสมจนกลายเป็นภาระ และไม่ผลักไสสิ่งที่ไม่ชอบจนเกิดความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ใครที่เข้าใจธรรมะข้อนี้อย่างแท้จริง ย่อมไม่ใช่ผู้ที่หนีโลก แต่คือผู้ที่เข้าใจโลก และดำรงตนอยู่เหนือความผันผวนของโลกได้ การอยู่กับธรรมะจึงไม่ใช่การหันหลังให้ชีวิต แต่คือการหันหน้าอย่างมั่นคง อยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลก ใจจึงสงบเย็นและมีแสงสว่างจากภายใน ปฏิบัติธรรมท่ามกลางชีวิตที่ยุ่งวุ่นวาย ในโลกยุคปัจจุบัน ความวุ่นวายกลายเป็นสิ่งปกติ ผู้คนต้องทำงานแข่งขันแก้ปัญหาพบเจอกับความเครียดความกดดัน จนหลายคนคิดว่าไม่มีเวลาพอสำหรับธรรมะ แต่ธรรมะไม่เคยเรียกร้องเวลา ธรรมะไม่ได้ต้องการให้ละทิ้งหน้าที่ แต่ต้องการให้ทำหน้าที่ด้วยจิตที่รู้เท่าทัน การปฏิบัติธรรมจึงไม่จำเป็นต้องรอถึงวันหยุด ไม่ต้องรอเกษียณไม่ต้องรอเข้าวัด เพราะธรรมะเกิดได้ทุกขณะ ขณะที่ล้างจาน ขณะที่รอลิฟต์ ขณะที่ลูกกำลังร้องไห้ ขณะที่รถติดไฟแดง เพียงแค่รู้ตัว ใจจดอยู่กับสิ่งที่ทำ รู้ความคิดรู้ความรู้สึก แค่นั้นคือการปฏิบัติธรรมแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีสติแม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายย่อมมีธรรมะอยู่เสมอ ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องแยกจากชีวิต แต่คือการซึมซาบเข้าไปในชีวิต ค่อยๆปรับจากใจที่ว้าวุ่นให้เป็นใจที่อ่อนโยน จากคำพูดที่ขาดสติให้เป็นถ้อยคำที่มีเมตตา จากการกระทำที่มุ่งเอาชนะให้เป็นการกระทำที่มีปัญญา บางคนเข้าใจว่าธรรมะกับชีวิตจริงไปด้วยกันไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วยิ่งชีวิตวุ่นวายยิ่งต้องมีธรรมะ เหมือนเรือที่ออกทะเลต้องมีหางเสือเพื่อควบคุมทิศทาง ถ้าไม่มีธรรมะเป็นเครื่องนำ ใจย่อมล่องลอยไปกับคลื่นแห่งความฟุ้งซ่านอย่างไร้จุดหมาย การฝึกธรรมะจึงไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการฝึกใจให้มั่นคงในโลกที่ไม่นิ่ง ไม่หลงไปกับคำชมไม่จมไปกับคำด่า ไม่เสียศูนย์เพียงเพราะผิดหวัง ไม่หลงระเริงเพียงเพราะประสบความสำเร็จ ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล ไม่ต้องรอเวลา เพียงแค่หายใจอย่างรู้ตัว เพียงแค่ฟังด้วยใจที่เปิด เพียงแค่ยอมรับว่าความวุ่นวายของโลก ไม่จำเป็นต้องทำให้ใจเราวุ่นวายตาม จงฝึกใจให้เห็นธรรมะในความธรรมดา เพราะที่สุดแล้วธรรมะไม่ได้อยู่ในวัด แต่อยู่ในใจที่รู้เท่าทันทุกขณะของชีวิต ธรรมะไม่ใช่เรื่องของคนว่างแต่คือเรื่องของคนตื่น ในความเข้าใจของคนทั่วไป ธรรมะมักถูกมองว่าเป็นเรื่องของคนว่าง เรื่องของผู้สูงอายุเรื่องของผู้ปลีกวิเวก หรือผู้ที่หมดภาระแล้วถึงจะมีเวลาให้ธรรมะ แต่พระพุทธเจ้ามิได้ทรงสอนธรรมะแก่เฉพาะนักบวช ธรรมะเป็นทางสำหรับผู้มีชีวิต และผู้มีทุกข์ ไม่ว่าจะมีภาระเพียงใดก็สามารถมีธรรมะได้ ธรรมะไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่คือเรื่องของใจ ไม่ใช่เรื่องของการมีเวลาว่าง แต่คือเรื่องของการมีความพร้อมที่จะตื่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ตื่นแล้วย่อมเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ธรรมะไม่ต้องการให้หนีออกจากบ้าน แต่ต้องการให้ตื่นรู้แม้อยู่ในบ้าน ไม่ใช่การหยุดทำงาน แต่คือการทำงานอย่างรู้ทันอารมณ์ ไม่ใช่การปลีกวิเวกจากผู้คน แต่คือการวางใจไม่ให้ไหวไปตามผู้คน ความวุ่นวายของชีวิตจริง จึงไม่ใช่อุปสรรคของธรรมะ แต่อาจเป็นครูสอนธรรมะที่ดีที่สุด ถ้าเรียนรู้จากมันได้ เพราะทุกปัญหาในชีวิต คือบทเรียนที่ธรรมชาติกำลังสอนใจ ธรรมะไม่ได้ห่างไกลจากโลก แต่คือแสงสว่างในโลก เหมือนแสงตะเกียงกลางคืน ยิ่งมืดยิ่งเห็นแสงชัด คนที่มีธรรมะ ไม่ใช่คนที่อยู่ในความเงียบ แต่คือคนที่ใจสงบได้แม้อยู่ในเสียง ไม่ใช่คนที่อยู่ลำพัง แต่คือคนที่ไม่หลงไปตามความวุ่นวายรอบตัว ธรรมะจึงไม่ใช่ของคนว่าง แต่คือของคนที่ตื่น ตื่นจากความหลง ตื่นจากความง่วงเหงาของใจ ตื่นจากความคิดที่พาไปไกลจากปัจจุบัน ขอเพียงใจพร้อมจะฝึก ทุกที่ทุกเวลาคือเวลาของธรรมะ ไม่ต้องรอให้ว่าง แต่จงเริ่มตื่นตั้งแต่ตอนนี้ ธรรมะไม่ทำให้หลุดพ้นจากโลก แต่ทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ในโลก หลายคนเข้าใจผิดว่า ธรรมะคือหนทางเพื่อพาตัวเองออกจากโลก เป็นหนทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกสิ่ง คล้ายกับการปล่อยมือไม่รับผิดชอบไม่ข้องเกี่ยว แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะไม่ได้พาให้หลุดจากโลก แต่พาให้หลุดจากความทุกข์ในโลก โลกยังอยู่เหมือนเดิม ผู้คนยังวุ่นวายเหมือนเดิม ปัญหายังมีเหมือนเดิม แต่เมื่อมีธรรมะในใจ ใจจะไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นเหมือนเดิมอีกต่อไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกนี้มีทั้งสุขและทุกข์ผู้มีปัญญาย่อมเข้าใจและไม่ยึดมั่นในสิ่งใด นั่นคือหัวใจของธรรมะ ไม่ใช่การเปลี่ยนโลกให้ตรงใจ แต่คือการเปลี่ยนใจให้เข้าใจโลก เพราะสิ่งที่เปลี่ยนได้ยากที่สุดไม่ใช่สถานการณ์ แต่คือความคิดของตนเองที่ยังยึดมั่นอยู่ ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้เข้าใจว่าปัญหาไม่ใช่ศัตรู ปัญหาไม่ใช่สิ่งน่ากลัว ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งต้องหลบ แต่มันคือครู ครูผู้มอบโอกาสให้ใจฝึก ฝึกความอดทน ฝึกเมตตา ฝึกการปล่อยวาง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ธรรมะจึงเป็นทางแห่งการอยู่กับโลกได้อย่างเบาสบาย แม้โลกจะหมุนวุ่นวายเพียงใด ใจก็มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่โอนเอ็น ธรรมะจึงไม่ใช่คำปลอบใจ ไม่ใช่แค่ความสวยงามทางวาทะ แต่คือแนวทางที่ใช้งานได้จริง คือการนำมาปรับใช้กับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านในที่ทำงานหรือบนถนนที่จราจรติดขัด ธรรมะคือการเลือกวาง เลือกเข้าใจ เลือกไม่ถือสา เลือกไม่สะสมความโกรธ เลือกไม่ยึดสิ่งใดเกินกว่าที่จำเป็น ธรรมะไม่ทำให้เราหนีไปจากโลก แต่ทำให้เราอยู่ในโลก โดยไม่ให้โลกอยู่ในใจ และเมื่อใจพ้นจากความทุกข์ แม้ยังมีงานต้องทำ ยังมีหน้าที่ยังมีภาระ ก็สามารถดำเนินชีวิตอย่างเป็นอิสระ อิสระจากความร้อนรุ่ม อิสระจากการดิ้นรน อิสระจากพันธนาการที่ใจเคยสร้างขึ้นเอง นี่แหละคือธรรมะของผู้ตื่น ตื่นอยู่ในโลกแต่ใจเป็นอิสระจากโลก ธรรมะคือทางกลับบ้าน ทางกลับสู่ใจที่แท้จริง ชีวิตของคนเราทั้งชีวิต เหมือนการเดินทางที่ไม่มีวันหยุด เดินไปเพื่อหาความสุข เดินไปเพื่อหาความสำเร็จ เดินไปเพื่อหาสิ่งที่จะเติมเต็มบางอย่างในใจ แต่ไม่ว่าจะเดินไปไกลเพียงใด ก็ยังไม่พบความพอดีที่แท้จริงเสียที นั่นเพราะใจยังเดินออกนอกตัว ใจยังวิ่งไปข้างนอก ยังยึดอยู่กับเสียงจากโลก ยังฝากความสุขไว้กับคนอื่น ฝากความหมายของชีวิตไว้กับสิ่งที่ไม่มั่นคง แต่เมื่อหันกลับมา เมื่อหยุดเพื่อฟังเสียงของธรรมะ จะเริ่มเห็นว่าทุกคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้พาเราไปที่ไหนไกล แต่พากลับมาที่ใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดรู้จักตนเองผู้นั้นย่อมเห็นธรรม ธรรมะจึงไม่ใช่เส้นทางหนีปัญหา ไม่ใช่ทางหนีโลก แต่คือทางกลับบ้าน กลับมาสู่ใจที่สงบ กลับมาสู่ความจริงที่ว่า สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และไม่มีสิ่งใดควรค่าแก่การยึดมั่น เมื่อกลับสู่ใจจะเห็นว่าแท้จริงความสงบไม่อยู่ที่วัด ไม่อยู่ที่ป่า ไม่อยู่ที่บทสวดหรือเสียงระฆัง แต่อยู่ในใจที่รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ และวางได้เมื่อถึงเวลา ธรรมะไม่เคยบังคับให้ตัดขาดจากโลก แต่เชื้อเชิญให้เข้าใจโลกด้วยใจที่เป็นอิสระ เข้าใจทุกข์โดยไม่ทุกข์ เข้าใจสุขโดยไม่หลง เข้าใจการเปลี่ยนแปลงโดยไม่หวั่นไหว ผู้ที่อยู่กับธรรมะจึงไม่ใช่ผู้หลีกเร้น แต่คือผู้ที่กล้ากลับมามองใจตัวเอง กล้ายอมรับว่าชีวิตนี้สั้น และสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีชีวิตอย่างรู้ตัว ในทุกลมหายใจในทุกการกระทำในทุกคำพูด ไม่ว่าจะเล็กเพียงใดก็มีธรรมะอยู่ในนั้นได้ เพราะธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในตำรา แต่คือความจริงที่ต้องมองให้เห็น ต้องสัมผัสให้ได้จากการดำเนินชีวิตจริง ในที่สุดธรรมะไม่ใช่เครื่องมือให้พ้นโลก แต่คือแสงสว่างที่จะทำให้การอยู่ในโลกไม่ทุกข์ ไม่หลงไม่หวั่นไหว จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีเมตตาและมีปัญญา อยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทัน อยู่กับธรรมะอย่างกลมกลืน นี่แหละคือทางกลับบ้านของใจ บ้านที่แท้จริงคือใจที่เป็นอิสระ